สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหัวหน้า
อ๋อพบพอกันยามค่ำยามแลงครับวันนี้ครับ อาหารเย็นครับ
ปิ้งปลาปิ้งปลา
เย็นยังไงอาหารฮ้อน
อาหาร
นี่ยังเนี่ย
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาครับปิ้งปลาฮ้อน ปลาอย่างครับ
ปลาอย่างนาง
ปลานี้
ปลาซูซูกิบ่
สุกี้บ่
ปลาซูซูกิ
โอ้โห
ปลาทะเลญี่ปุ่น
อะไรญี่ปุ่นพร้อมกับเมนูตำแตงครับพี่น้องครับ
พ่อ อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้สุกแล้ว
อันนี้สุกแล้ว
อ่ะ
นี่
ตำเตียง
ครับพี่น้องครับ ตำแตงครับตำแตงครับ
เดี๋ยวนะ พี่ไปเบิ้งอันนี้ก่อนนะพี่ไปเบิ้งอัน
ขอชมครับขอชมครับพี่น้องครับ
ผักมันก่อนมัน
กินน้ำกันแล้วพี่น้องมาเนี่ย
โอ้มาท่าไก่แท้ไส้เนี่ย
เราจะใส่ปลาร้าครับ บุย เต็ม
กดปี๊ดแล้วก็ หอมไหมคะ กาปิ ขาดก็ได้ด้วยจ้า
แนวแสบแนวนัวตัวนี้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ใส่น้ำมะนาว พอแล้วมันนี่สมแห้ง น้ำมะนาวนี่ส้มสมพี่น้อง ลงมือ
เอาข้างล่างเนาะ
โอ้ยสีสันเลยพี่น้อง สดๆครับ มาชิม เป็นไง สุดยอด
ล้างฟันใหม่เอาอีกก่อน
นี่ครับพี่น้องครับ ไปพร้อมเสิร์ฟครับ อ้าว โอ้ นี่ครับพี่น้อง สีสันครับสีสันครับ
แซ่บน้ำเด้อบ่แม่นสีงามอย่างเดียวเด้อ โอ้ยฟังแต่เสียงขูดครก
นี่ครับนี่ครับ พร้อมกับ นี่ครับปิ้งปลาฮ้อนๆครับตำแตงครับ โอ้
หอม หอมปลาแดก
ไปกินกันเลย โอ้ยครับพี่น้องครับนี่ครับ เมนูตบตูดครับ
เมนูสุดท้ายค่ะของหวาน
โอ้ เมนู
หวานมันได้นะคะหวานมันฉันคือเธอ
หวานมันหวานมันสุดยอดครับสุดยอดครับสีสันครับสีสันครับ ไปชมไปกินกันเลยมา มาได้ครับพี่น้องครับอันเนี้ยพร้อมแล้ว โอ้ยไก่ตัวน้ำปลาตกไงครับพี่น้องครับ นี่ครับตำแตงครับ อันนี้มันอย่างครับนี่
อันใดนี่เหรอ
แกงเห็ดค่ะ
แกงเห็ด
แกงเห็ดแกงเห็ด
แกงเห็ด
ปิ้งปลาครับพี่น้องครับหมก ปูปลาเตะเงาะปลาเนาะของหวาน ปาดครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อบัดเนี่ยข้าวเหนียวกล้องบางไงเลยพี่น้องครับ
เอามึงค่ะมาเบิ่งเขาญี่ปุ่นมา
ข้าวเหนียว
โอ้
เบิ่งเขาญี่ปุ่น
ข้าวเหนียวญี่ปุ่นยังแซ่บเด้หวานจ้วงจ้วง
ย เอา ลงมือ
ไปน้ำกินโต
มาได้ครับบัดเนี่ยเอาฉีก
มา
สีแบบไหน
คือมีความรู้สึกว่าเจ้าของกินได้
อ่ะ
เฮ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
เอากินพี่น้องเบิ้งข้าวไม่ไง
กินให้น้องเด้อ เอาให้น้องยังไงแหละเอามาอันนี้มาให้น้องนะ
อ่ะ
กินกับตำแตงครับพี่น้อง
ยายเอาซอนมาสิ
ไหนเอามาเอา เออพอละพอละ เดี๋ยวสินั่นกินเองดอก ใช่ปะ เสียตัวหอดปะเนี่ยเสีย
ให้พี่น้องกินโชว์นะ
กินก่อนเลยได้เล่นเกมแล้ว
เอาเสีย
แล้ว กินให้พี่น้องบ้านเขานะยาย
<laughs> เสียบๆครับ
แซ่บดีค่ะมาเด้อค่ะ มากินข้าวน้ำกัน
ตอนนี้ อยู่นี่
ไข่ต้มครับ
กำลังสิ1 ทุ่มเลยจ้ะเพราะว่า เวลาอยู่นี่สิเร็วกว่าบ้านเขา2 ชั่วโมง เนาะ อยู่บ้านเขาประมาณ
ครับ
เอามาเล่นเกมแล้ว
4 โมงบ่เอ้ยอยู่นี่กำลังสิ1
อยู่นี่
ทุ่มอยู่บ้านเขากำลังสิ5 โมง
5 โมง
กำลังสิ5 โมงแลงจ้ะ
ครับพี่น้องครับ ตำแตง
บางนั้นมันไปห้องท่อง ในตู้แล้ว
ทำไมไงพี่น้องอ๋อ
คือรู้ เนี่ย
เฮ็ดเฮียเนาะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เฮียอยู่ไหน
เบาหวานมันขึ้น
ขีดใกล้ให้น้อง
อืม
ไกลเด้ไกลเด้
นี่จิกจิกแล้ว
เอาขาให้มันเอาขาให้มันเอาปีกให้มัน
รู้ป่ะครับ
มันจะไม่ปีกบินไปหอดอัน
เอาโอมันสิจับอยู่ดอกคัน
ขามันเนี่ยขาตัวอยู่
กินกินเสียเอ้ย โอ้ บ้ากินปะเนี่ยเขาของนอนผมว่า
ปฏิโทษโพดอ่ะ แล้วล่ะแกงเหียดหอดปองเขาอ่ะ
เจ้ามาบักจ้อยมาบ่
มางั้นต่อมา
มึงมาสิพี่ให้มัน
ทำไมใส่ส่วนวะ
เนี่ยข้าวเหนียวก็ใส่ส่วนมา
อืม
อ่ะอูปลาเสียก่อน
เฮ็ดเองกินเอง
มันกินน้ำแซ่บ
เอานาง เอาสู้มาพี่
แซ่บหลายพี่น้อง
มันแข็งยาวอยู่ตรงนั้น
บอมันจะหอดนะจ๊ะเอาไว้ถ้วยออกมาเพียหอดบ่น้อง
อืมนะนะ คัดคัด
โอ้คือแซ่บแต่ว่ายิง
แซ่บแฮงบ่
อืม
มันเฮ็ดแซ่บตัว
แซ่บทุกอย่าง เอาคือพักเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
อืม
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 โอ้ปลาซิวสุดยอด
มันงานมันคือพักกันเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
สุดยอดเลย
เอาไปไว้ทั้งถั่ว
เอาแบบนะ
เอาไปข้างหน้า
อืมอืม
เอาไปหุ่น
นะ
มัน
ให้จะวาย
เอาบ้างสนุก
บัง
หุ่นเมีย
เอาเหรอนะ
อ๋อว่ามันถั่วอีหยัง
เออ เออถ้วยหมกปลาซิวมันเออเนี่ยเออเนี่ยแกงเห็ด
อืม
อืม
อืม คนไหนคนไทยอีกแล้ว
แซ่บ
กินก้อนเจ้า คำปมมาได้
อื้อหือ ข้าวเหนียว
เอาพี่นันทนาการจากพี่น้องชัยภูมิ ชัยภูมิบ้านเขาเนี่ย พี่น้องเขาเนี่ยหนึ่งข้าวเหนียวมา
อืม
บ้านเพื่อนน่ะ
ครับ
นายจ้างเพื่อนเฮ็ดนาข้าวเหนียว เขาเลยได้กินน้ำเพิ่น ข้าวเหนียวอันอยู่นี่กินนี่บ่แม่นคือบ้านเขาได้พี่น้อง กินแล้วโอ้ย
กินแล้วใหญ่
กินแล้วแน่นไปนาสิ
กินแล้วแข็งใหญ่ แข็งแรง ร่างกายใหญ่
มันจะเป็นเม็ดน้อยๆมันจะบ่คือข้าวเจ้ามะลิบ้านเขาเนาะ มันจะเป็นเม็ดกลมๆอ้วนๆแล้วก็หวาน ตำไป
เสียตัวหอดแกงเห็ดวันไหนเสียมาเลย
ตำไป
อืม
เอาแซมกันนะครับพี่น้องครับ
บุ้ย
คุณที่รับชมครับ
สีมางามแท้ เอางุ่น